ติโท อีพ่ออีแม่ข่อยปาด ติโทเบิ่งเล่าดู ฝ่ามือก็ว่าหุ่ม เป็นหยังเขาก็ปล่อยให้เจ้าเฒ่าเจ้าแก่ ไปไปจ้ะ นี่ก็คักขึ้นนะ
แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาไปแต่เช้าแล้วนะ
โอ้ยบ่เบิ่ง
เจออีกแล้วอ่ะ
ดูสิ
โอ้
โอ้ อุ้ยเลิศมาก
เลิศเลิศเลิศ
โอ้โห อือหือเลิศจริงๆเลิศมาก อือหือ ดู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  ดู ดูมัน สุดยอดมากเลิศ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  อืม ดอกเดียวครึ่งกระตาเลยวะที่นี่ เลิศจะเลิศไปต่อ คุณพี่คุณพี่มาดูเห็ดมันปู
โอ้ยดอกใหญ่ด้วย ที่ว่ามันอยู่ตรงนู้นก็มีนะเห็ดมันปูตรงนู้น
แถวนี้ขึ้นหมดค่ะ
ปีที่แล้วที่เก็บดอกใหญ่
โอ้โห
โอ้สวยมาก มันทำไมมีแค่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โห มีข้างหน้าก็มีค่ะ
ไม่มีตรงนี้อีกเหรอ
มีมีเกิดตัวทีบตัวแดนแฟนเส้นลุก อือเห็ดมันปูสองดอกเลิศจริงๆ
สวยสวยโอ้สวยสวยสวย
ตายละ ตาย
สวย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 
ตาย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 
อื มสวยมากสวยมาก
โอ้ยเลิศจ้าแม่พี่น้อง
สวยเลิศเลิศสมันตัน
อุ้ยเลิศอีหลีค่ะ
เลิศเลิศมันทำไมมันมัน
พี่ต้องเก็บโอ้โห
สวยสวยสวย
เห็ดมันปูจ้า
เห็ดมันปูจ้า อื
นี่เก็บมากองไว้นี่เลยเรา
ม
อือหือ
อืมอืม
ดอกเล็กดอกใหญ่กับบ้านฉัน
อืม โอ้โหดอกใหญ่ๆเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยกว่า
ไม่เคยถ่ายคลิปอ่ะ
ค่ะโอ้โอ้แตกแตกอีแม่แตกดอกแตกโอ้โหแตกอีหลี
อืม แตกอีดีสิเอ้า
แตกอีหลีแตกอีหลี
อืม
ดีนะที่เราเดินมาทางนี้กัน
อืม
ดอกเล็กโอ้โห นี่แหละนี่แหละ
อืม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 
นี่แหละนี่แหละพี่อีกดอกนึงอุ้ยปวดให้หน่อยค่ะนี่
เก็บอ่ะ อ่า
โอ้โหคุณพี่เก็บเลยค่ะน้องเก็บมือเดียวดอกแตกหมดเลย
เอาเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บ เราถ่ายคลิปไง เอาลืมใส่ใส่
คุณพี่เก็บเลยค่ะ
ลืมใส่ถุงมือ
เก็บไว้ตะกร้ามันใส่
เก็บเล
<laughs>
ยเก็บเลย
จะงัดตรงนี้ไหม จะเก็บมือเดียวมันแตกต้องมือหนึ่งงัดออก
อืม
มันไม่ได้เห็ดสวยถ้าจะมา คุณพี่ วันนี้เป็นโชคของเรา
โชคโชคโชค โชคดีโชคดี
โชคดีเป็นของน้องจอยเอาเลยค่ะคุณพี่งัดเลยค่ะ
โอ้ย งัดเลยใช่ไหม
งัดเลยค่ะ ถ้าถ้าน้องงัดมันเละ
โอ้มันโอ้เละพอกัน เห็นไหมน่ะ เละตุ้มเป๊ะ <laughs> มันกรอบเนาะ
มันกรอบ มันได้น้ำฝนมันกรอบซะแหละ
อืม นั่นน่ะ
พูนะโอ้เต็มกรอบมือวางไว้นู่นเลยค่ะแล้วค่อยเรียงเนาะ
อืม อือฮึ
แล้วค่อยให้ดูทีเดียวโอ้โหดูสิ
อืม
มาได้จ้ะเด้อได้เก็บเห็ดมันปูแล้วนี่ครั้งที่สอง
<laughs> อืม
มันคือบ่ล่ะคุณพี่
<laughs> มันอยู่ใต้รากไม้เนี่ย
<laughs> มันหลากต้นไม้มันงัดขึ้นยากมันก็แตกกระพัง
งัดขึ้นมันก็ เอาเอาเอา
ไม่ต้องเอามันก็ได้ดอกนั้นนะปล่อยมันโอ้ได้อยู่เว้ย
นี่
เห็นว่าบ่เอาก็อยากขึ้นน้ำมูอยู่แต่ละเห็นว่าก็ได้
อืม
อืม
อืม อันดอกน้อยโพดเอาออกบ่ได้
เอาไว้นั่นละจ้ะ
เออว่ามันใหญ่
อืม ไว้คนสวยน่ะมาเล่ม
เออ
แล้วเก็บดอกใหญ่ไป
อืม
หาพื้นที่ใส่กระตากันบัดนี้ อืมคอห่วงคอห่วง นี่จะเอาใส่กระเป๋าดอกขวดน้ำนี่ไม่งั้นมันทับดอกเห็ดพังหมด
ใช่ ทับดอกเห็ดเละหมด
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
ยิ่งยิ่งเห็ดไอ้เนี่ยเห็ดเหลืองนี่มันยิ่ง
โอ้ยมดหน่วง
มันยิ่งกรอบเนาะ
จ้ะ
อืม
โอ้โห เยอะเลยเยอะเลย
อืม
เอามาใส่ในนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยว อันนี้ ใส่ในตะกร้านี้ก็ได้ พูดนะ
อืม
โอ้ย
สวยสวยสวย
งามแล้วงามแล้ว
อืม
ขาสวยๆก็พอไหวแต่พอคนขาลายเหมือนลำดวนก็บ่ใช่เลย
อืม
<laughs> เพิ่นได้เก็บเห็ดมันปูเสร็จแล้วผม
ขาขาวๆอวบๆอัน
งัดขึ้นมาเพิ่นก็ขาอวบอยู่ได้แล้วเห็นว่าก็ได้เห็นดอกนิดหน่อยเห็นแต่หัวเพิ่นก็ได้
ๆอืม นี่อันนี้ดอกใหญ่
โอ้ย จ้ะดูขาอวบเนาะ
อืม
โอ้ยดอกนี่เล็กๆนั่นเพียบเลยข้างในนะคุณพี่เอ้ยจ้ะ
เหรอโอ้ใช่
ดอกเล็กๆนะเพียบเลย
โอ้ ย
ดอกเล็กๆนะเพียบเลยมาน้องช่วย
อืม
อืม ตรงนี้มันเกิดสุปีแล้วโอ้
นี่ นี่
จ้ะหุ่นน่ะผลเวลางัดขึ้นมาในขานี่โอ้โห
นี่ โอ้ขา
ขาอวบอยู่เด้อเห็นว่ากระเดเด้อ
ขายาวด้วยนะอืม
ข้านกี่โกงกับน้ำปลาล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้านกี่โกงแล้วเอานี่กระดอกเห็ดตัวนี้นั่น
โอ้ใช่
เออโอ้ย
อื
งัดขาหักเลย
ม
นั่นแหละบ่อยากกว่าสิบ่อยากงัดมือเดียวจังสี่ละมันพังเห็ดอันนี้นะ
อืม
ต้องมือค่อยๆพี่ออก
อันนี้มันดอกน้อยปล่อยมันไว้
จ้ะปล่อยเพิ่นไว้ดอกน้อยๆ
นี่อีกว่านี่ โอ้
ดอกใหญ่ใช่ไหม
ปูน่า
พวนนะโอ้
โอ้โห
ย โอ้โห
อืม
คือคักแท้คือคักแท้
อืมดีนะที่เห็นก่อน ถ้างั้นไปเหยียบหักหมดเลยโหสวยมาก
เหยียบเหยียบดูสิ
สวยมากสวยมาก
ค่ะ ปาดขาเป็นไง
สวยมากสวยมากนะ
เลือดอีหลี ไปกระตาเฮาหลุดค่ะ เดี๋ยวซองเบิ่งน้ำมันนี่กันเด้อ จะเป็นขึ้นมาอีก ว้าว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 
ว้าวนี่โอ
ว้าวว้าวโอ้
้
ขาเพิ่นนะโอ้โหเลิศมาก
สวยสวยสวย
พี่พ่อแม่พี่น้องพี่ พี่น่าจะ
อื ม อืม
พุ่นน่ะ ว้าวว้าวบัดดี
นี่นี่
พุ่นน่ะอุ้ย
โอ
อุ้ย
้ อืม
เลิศคักเลิศคัก เลิศคักเลิศคัก
โอ้
ว้าว
สวยมากเลยอันนี้
ดอกหนึ่งค้างอยู่นั่นน่ะค่ะ
<laughs>
เอาข่อยเมียเนี่ย
เอาค่อยขึ้นน้ำแน่
เอาข่อยขึ้นน้ำแน่
อืมคุณนะ
นี่อีกดอกหนึ่ง คุณดอกหนึ่งนี่ก็อีกดอกหนึ่ง
นี่โอ
สองดอกโอ้้ว้าว
คุณนาเอามาหน่อยได้เนี่ย
ว้าวว้าวปุ่นน่ะ
คุณนา
น่ะปุ่นน่ะโอ้โห
คุณนาคุณนา
เป็นแถบเลยเป็นแถบเลยค่ะเป็นแถบเลยบ่ตก
อืม อืม
อยากพากเลยบัดเทนี้
อืม
เจ้าสิวิจารณ์ให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวจะโอ้โห คุณพี่ค่ะ
โอ้โห โอ้โอ้โอ้ยอย่าแตกมันล่ะเฮ้ย มันมันอยู่รากหญ้ามัน โอ้ ทำไงดีอะ
พัง เอาได้เท่าที่เอานี่แหละค่ะคุณพี่ค่ะ
งัด อืม นี่อีกสองดอก อืมขายาวเว้ย
โอ้ยขายาวงามขนาด
เออ ขายาวขายาว
โอ้ย
อือ
สุดยอดอีหลีค่ะ
สุดยอดสุดยอด
เลิศมากเลิศมาก
อืมสวยสวยสวย
เฮ้ย
โอ้
ว้า
จอย
ว
เอาหัวเข่ากดมัน
ว้าว ว้ายพังหมด
โอ
โอ้
ดอกอย่างให้ญ่เลย
ยขอโทษขออภัยหลายๆปุ่นนะ
อืม
แม่มันได้กินห้ำบ่ประเทศนี้
<laughs>
โอ้ตายแล้วลำดวน
ได้กินห้ามวนแล้วมัน
ได้กินห้ำประเทศนี้
โอ้
นั่นละตาสูงหลายกะจังสันละ โอ้ย
มันหลบอยู่จริงๆเลย
เลิศอีหลี อุ้ย
อืม
โอ้ย
โอ้เจียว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 
จับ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 งานนี่จับจับ
เจียวเจียว
ไป โอ้โอ้แวบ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 
แบบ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 
<laughs> ก็บอกคือ้
โอ ยเละ
เว้ยจริงๆ
เละหมดเลยเว้ย
แกงโจกแล้วประธานนี่
เป็นโจ๊กเลยวันนี้
<laughs>
โอ้
ว้าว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 โอ้ย
อื
โอ้ยข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้วมือนี้นะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
มโอ้ยหักจ่อย
เอาเฝ้าเอาเฝ้า ขอหับงามๆจักบาทนั่นน่ะอุ้ยขาเจ้าแม่ บาทที่โต
อืม
งามคักเท้ปุ่นน่ะ
โอ้ยหักซ้ำ
โอ้ พี่นะข้างในพี่นะ อือ
สวยสวยสวย
โอ้เลือดขัดจัดการเพิ่นเลยค่ะโอ้ถึก
จัดการ
ฮะดอกนี่พังหมด
อื
โอ้ยหัวซักหัวขวบเจ้าก็ได้
ม อื
โอ้
ม
ย ดอกใหญ่คักอีหลีกระดอกก็ได้โอ
อืม้
ยนู่นค่ะนู่นค่ะโอ้โหโอ้ยดอกนั้นเบลอเลยว้ายคุณพี่ค่ะ
โอ้โห ว้าว นี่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 
ตายแล้ว ตายแล้วน้องจอยตายแล้ว
เอามาถ่ายมาถ่ายดอกสวยๆเนี่ยก่อน้
โอ ยปาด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 
คุณนะคุณนะ
โอ้ เอาเอาหัวหักหัวขวม สุดยอดเลย
สุดสุดยอดสุดยอดื
อ ม ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดอกใหญ่ๆมาก ดอกใหญ่มากมาฟังทั้งพี่ประเทศนี้ดอกบางไงบานเมืองเกิ่งอยู่ประเทศคุณพี่ค่ะ
สวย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  สวยสวย ปานเมืองเกิ้งเลยป่ะ
บานเมืองเกิ่งเลยบ่เสียนน้องก็มาเบิ่งเด้อ นี่พี่ทั้งพี่ก็มีทั้งพี่ก็มีพี่มาเบิ่งดอกพี่ว้าว
โอ้ ว้าวดอกใหญ่มาก
ปาดโท
ปฏิโท
โอ้คุณพี่ถือจักบาทดูน้องถ่ายรูปดู
โอ้โห
โอ้สุดยอดอีหลีค่ะ
สวยสวยสวย
เลิศ เลิศอีหลี เลิศอีหลีอู้ย อุ้ยฟังเสียงเรา เราได้เก็บเห็ดเลยมันปูงามฟังเสียงเราฮ่าฮ่าเป็นอะไรเราหัวเราะ
โอ้ยนั่นรุด
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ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 ฮิวฮิว
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
มวนขนาดพ่อแม่พี่น้องมวนสลาคันคุณพี่นั่นน่ะแต่มาน้ำกันกับน้องนะพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบอกว่า
นี่นี่
ฟีนอีหลีค่ะพ่อแม่
ปลาแตก
ปลาแตกกันอยู่สองคนเดียวกันน้องบอกกันบ่รู้เรื่องอีกต่างหากพ่อแม่พี่น้องจ๋า
กีดปลาแตก คุยกันตั้งโดนบู้เรื่องเลย
จักบอกกันเรื่องอีหยังกะบ่จักเออ
เข้าใจคนละแบบ
คักหลายกันยังวะ
โอ้กันตั้งโดนบ่เข้าใจกัน้เลยโอ้ย
เอ ย คักดอกใหญ่เน่าซ้ำตีเฮ็ดเบิ่งว่า
เออดอก
ดอกหนึ่ง <laughs> ดอกเดียว <laughs> ว้าวคือคือเลยนี่ ว้าว ว้าว หากินน้ำทางไปก่อนเฮาเอียกันน้อง <laughs> โอ้
โอ
เป็นกลุ่มเลยบัดเทนี้
้ คุณน่ะคุณน่ะ
พุ่นน่ะ
อือฮึ
ใส่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังจอยจักบาทดู
อืม
อืมเลิศค่ะ
อืม
งัดงัดมาบัดเทนี้ งัดหัวซักหัวขวมรถได้เฮ็ดดอกซ้ำเนี่ย
งัดมัน งัดมันเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห
แม่น ข้าตะว่าวดอกข้างในดอกข้างนอกเหยียบหัวแตกหมด
โอ้โห
โอ้ยจอยเอ้ย
ว่าแต่
<coughs> คักอยู่กันยังวะ
ว่าแต่เล่ข้างใน ข้างนอกหัวแตกเอ้ย
<laughs> ข้างนอกเป็นโจกเบิด
เอา เอาเละตุ้มเป๊ะ
เอ้ามันเป็นหยังล่ะ
มัน มันหยังล่ะ
<laughs> โอ้โดดหน้าโดดหลังแต่เฮ็ดก็ได้
เนี่ยดอกน้อยสองดอกปล่อยไว้
อืม ไว้ไว้ค่ะ
โอ
ขาเปิดประมัง้กังว้าว
ออกมาส่องจะมองเห็น
พูน่ะ โอ้ย โอ้ย พุ่นน่ะ
คุณน่ะคุณน่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
คุณน่ะคุณน่ะ
พุ่นน่ะพ่อตาเปิดผ้าม่านกังออกมานั่งตกปก
คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
สวัสดีเด้อมันเฮ็ดมันปู
สวัสดีมันปู
<laughs>
ค
โอุ้ใส่ดูค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ณ งามบ่
โอ้โหเลิศอีหลี
เลิศอีหลีเลิศสแมนแตน
สวยดอกสวยงามอีหลีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ถือไว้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 
ถือไว้ถือไว้โอ้โหงัดโอ้โหอันนั้นแตกแล้วนะ
โอ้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 
<laughs> อันนั้นแตกแล้ว <laughs> มันเก็บยากค่ะมันเกิดอยู่ในเป็นต้นนั่นนี่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันอยู่ในค่าอันนี้มันค่าต้นอันเนี้ย
จ้ามันเก็บยากจากเห็ดงามๆน่ะคือว่า แข่งเก็บมือเดียวคือจอยในเละหมดแหละเอ้า
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเนาะ
ย
โอ้ยเนาะ
มันน่ะ <laughs> โอ้
เละบ่เละบ่
โลออกมาเป็นกลุ่มเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า
คุณนะ อือหือ
เป็นจังใดเป็นจังใด
คุณนะคุณนะคุณนะ
ว้าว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 เลือดอีหลี
คุณนะคุณนะคุณนะ
คือเลือดแท้ห้องมันคุณพี่ค่ะ คือเลือดแท้
คุณนะคุณนะคุณนะ
อือหือ
คุณนะคุณนะ
ยังบ่ได้หมดยังบ่ได้หมด
ยังมันเบิด
ยังบ่ได้หมด
งัดงัดอีกกัน
ยังบ่ได้หมดโอ้ยสุดยอดดอกเห็ดค่ะ
อืม
สุดยอดสุดยอด แค่นี้ก็เลิศแล้ว
อือหือ คุณน่ะ
เลิศโอ้ยโอ้ย
งามคักเบิดยัง
โอ้ยมาขออนุญาตถ่ายรูป
โอ้ยยังคุณน่ะยังดอกบักใหญ่นึง
ใช้ทางในพุ่น
นี่ นี่นี่นี่
จ้ะ มามา โอ้ยเลิศอีหลี
คุณน่ะ โอ้เฮ็ดจั่งใดจึงสิบ่แตก
มันแตกแล้วล่ะคุณพี่ <laughs>
<laughs>
โอ้
โอ้ดอกบักใหญ่นึงแหมคุณน่ะ
ดอกใหญ่อีหลี ว่าจิโทษได้พี่กินปานกบได้ไงแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ สองดอกคุณต้นนี้
จ้ะ
ว้าว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาเนี่ยปัดขี้ฝุ่นมันออกดู
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้วคือคักแท้ ให้ได้แถวนี้จักเต็มกระตากเอาละหมดแล้ว
เนาะ
<laughs> โอ้คุณพี่
คุณน่ะ
สุดยอดเลยพุ่นน่ะโอ
อื้อ้หือ
เลิศอีหลีค่ะโอ้ย
สวยมาก
มีอีกบ่คะ
สวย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  สวยอีหลี
เห็ดข้อยาวๆซองเบิ่งคือยีราฟเบิ่งกันน่ะ
มาเบิ่งกูกันนะ
<laughs> ซองเบิ่งบ่เบิ่งย่างเหยียบมันมันพังหมดล่ะ
มันอยู่ลึกๆมองไม่เห็น
<laughs> แม่นจ้ะ
เหยียบข้อหักข้อหอย
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย ขออนุญาตตัดขาเห็ดนางรมดอกนี้ก่อนเด้อเพราะว่าสิตัดออกเบิ่งเดี๋ยวมันสิไป หะกันกับอัน เห็ดมันปูพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
สวยสวย โอ
ตัด้ โอ้โหฟังเสียงเราเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs>
ปานเห็นทองคำผู้ใดอะโอ้
เฮ้ยลงมือเสร็จเลย
ยม่วนอีหลีตัว
ว้ายบ่ว่าแล้วคุณพี่ค่ะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เก็บเห็ดนี่มันม่วนจั่งซี้ล่ะ
บ่ว่า
บอกตามตรงเลยว่ามันเห็นแล้วมันสนุก
มีความสุขแล้วมาไว้เอามาใส่ตรงกลางให้น้องดูค่ะ
อืม อืม
ใส่ตรงกลางมาใส่ตรงกลางนี่ ใส่ตรงกลางนี่นะคะ
จ้ะ
แล้วก็จะเอาดอกใหญ่ๆนี่มาใส่น้ำกันให้เพิ่นเห็นว่า พากันเฮ็ดอีหยังวะติ อืม พุ่นน่ะ โอ้ยสุดยอดจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง พูดแล้วไปแล้วพ่อแม่พี่น้องไปไปไปหาต่อ
Is that okay เก็บหมดตัวเห็ด
โบ เท่าละไป
บ่บ่เฒ่า
โอ้ เท่าละใจเหี่ยวแล้วปล่อยละไว้สัน
โอ้ ยอะไรมันเกิดอีกซะ
เอาปล่อยไว้ไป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  ปลูกเห็ดอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า ว้าว โอ้ยนี่ก็เลิศจ้า เลิศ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 พ่อแม่พี่น้องจ้าเลิศ แข็งปังเลยเดี๋ยวขออนุญาตตัดขาก่อนนะ สิปลูกสะใจอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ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 
พุ่นดอกหนึ่งพุ่น ปาดพุ่นนะพุ่น
มอแมนค่ะนะมอแมนค่ะเอาไปปลูกค่ะคุณพี่ค่ะไปคุณพี่
แม่น เดี๋ยวจะปลูกก่อน
พูดเราจัดการปลูกเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องจ้ามากับคุณน่ะ
ปลูกเด้อเอาไว้ปีต่อไปสิได้กินอีก
พุ่นน่ะ ไปปลูกเด้อเดี๋ยวน้องย่างหาเบิ่งเห็ดกันนะคะ
จ้ะจ้ะ
อืม โอ้เบิ่งดอกนี่พ่อแม่พี่น้องแข็งปังเลยนี่ โอ้ เบิ่งก่อนจะแต่ว่า โอ้ยก็งัดยากแท้อีแม่ อ้างัดบ่ขึ้น บ่ขึ้น
ใช่บ้างล่ะ
พุ่นมาจะมาเบิ่ง
โอ้
มันก็เป็นจังใด
โอ้โห
แล้วก็เอาใจยากแท้ งัดยากอีหลี
โอ้ยมันอยู่ลึก อือหือพุ่นอ่ะ
อืม เอาคือสิเอาบ่ได้แล้วล่ะจ้ะเนาะ
โอ้มันเฒ่าแล้ว
ไปเอาไปหาเราไปหาปู่คุณพี่จัดการไป
ไปปลูกกัน
บ่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องพ่อเฮ็ดเท่ายายเป็นคนปลูก
มาซาไปหลายดอกเลยบ่ได้กินเลย
เออ โอ้ยขันบ่เนาถิ่มมาพูดน่ะดอกนึงน่ะบานเมื่อเกิ้งอยู่พุ่นคุณพี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเฮ็ดเท่าน่ะ โอ้เราอยากคักอยู่นี่
โอ้
บ่มีคนมาเบิ่งเราเบิ่งดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ยแต่มันมาบ่เห็นนะ
โอ้ยนะ
ปลูกกันปลูกกัน
คุณพี่เอ้ย โอ้โถงามจ้า โอ้ยพุ่นน่ะ
เอาหัวทิ่มหมู
หัวทิ่ม หัวทิ่มไม่ยังหัวค่ะ คุณพี่
โอ้โหสวยมาก ยอดสุดยอด
สุดยอดค่ะ ขออนุญาตตัดขาจากบาทไม่เห็นเลยค่ะ อืม อืมขาเหลืองซื่อๆอืม
มันจะล้ากับมันอยู่ใต้
บ่แน่กะตอนหน้าเข้าไปสิมีอีกอยู่กลุ่มหนึ่งมั้ง อืม เด็ดจ้ะ กบไปปิดหลุม ไปโต โอ้
สวยมากสวยมากสวยมาก
คุณพี่คะ โอ้โหคุณพี่ขามาจัดการงัดขึ้นเลยค่ะมาโชว์สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มาดูสิ มาดูสิ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มาดูขาเขาสินู่นน่ะ
อือหือ
อืม ดูขาเขาสิ
อือหื
โอ้โห
อ อืม อือหือ
คุณพี่ตัดขาเลยค่ะ อืมเอามีดน้องก็ได้
อือหือ
มีดน้องคม
ใช่ อันนี้มันดูคมกว่า
โอ้โหดอกสวยโอ้ย
สวยมาก อือหือ
อืม โอ้โหดอกกำลังพอดีพอดี
อืม ดอกพอดีพอดีเลยไม่
ตีเตะเลยค่ะ
ใช่ โหอย่างสวยเลย โอ้โห
โอ้โห
สวยมาก สวยมาก
รู้สึกว่าเธอจะเลิศเกินไปแล้ว
อือหื
โอ้โหเลิศจริงๆ
อ สวยมาก
<laughs> ภูมิใจภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย <laughs> น่าจะนะไปหาต่อ ว้าวเห็ดว้าวว้าวว้าวโพสิ เห็ดมันปูนี่ก็เห็ดมันปูนี่ก็เห็ดมันปู
โอ้โห
แม่เจ้าพระคุณ
โอ้โห
อ้าวมางัดสิคะ
อือหือ
โอ้โห โอ้โห
ดอกสวยมาก โอ้ดอกใหญ่มาก
เฮฮาปลาแตก ถนนสะเทือนอีกแล้วโอ้โหดูดิ
อือหือ โอ้โห ดู โอ้โหมันมันงอกดัน
โอ้ดอกสวยมาก
มันงอกดันนี่ขึ้นมา
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยทำความสะอาด โอ้ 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 เอาหัก เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดเดี๋ยว เดี๋ยว สวยไหม สวยไหม
ถ้างัดมือเดียวเนี่ยแตกพังหมดดีนะคุณพี่สอง่มือ
ใช
จัดไปเลยโอ้โหสุดยอด
อืมสวยสวยสวย
ปาติทู
สวยสวยสวย
แล้วคือคักแท้เกิดเป็นช่อเป็นช่อเลยว่าสันเถาะ
สวยมาก สวยมาก
คือเลือดแท้
สวยมาก สวยมาก โอ้โห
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 เลือดจริงๆ
เลิศประมาณแต่นี่นี่นี่
ใช่
เห็นไหมนี่เห็นไหม
แล้วก็ข้างในอีกนะคะ
เออ
ข้างในอีกนะคะ มันไม่มีตำหนินะพูดแล้ว
อืม อื
<laughs> ฟังเสียงมันไม่มีตำหนินะ
ม พอเห็นจ้ะ
อืมพูนนะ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 
โอ้โห
พูนนะ
นู่นดอกเล็กมาฮะดอกเล็กพอได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูนนะพูนนะ
ค่อยๆลุย ค่อยๆลุย มันงอกดันเส้นอันนี้ขึ้นมา เดี๋ยวมันแตก
พูนนะสวยงามจริงๆ
อือหือ
ขาเพิ่นนี่โอ้ยสุดยอดเลยโอ้โห
โอ้โห
ยอดสุดยอด
โอ้โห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 
ลาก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 
อ้าว
ข้าง
โอ้โอ้ดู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 
อัพข้างบนอัพอืม
มัน
โอ้
โดนหญ้า <laughs> โอ
<laughs> ลุ่นจนข้อเคล็ดพ่อแม่พี่น้องเลย
้ยเนาะ
ผีมาเบิงพุ่นนะ
อุตส่าห์ลุ้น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 
อืม
อืม นะสวยมากเลย
สวยค่ะสวย
สวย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 
โอ้ย
อืม
หุ่นเลือดอีหลี
เอาเอากระเด็นกระดอน
งัดงัดนี้มาใส่ด้วยค่ะ
โอ้จ้ะ
คืองามงามอีหลี
ต้องทำยัง ยัง
ยังโอ้โหเพียเพียโอ้โหเกือบบ้างกระตาทับคอเห็ด
ปานี่โอ้โห ตตตตตต
วาด
ตตต
ปาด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 เกินไปแล้วฟังเสียงเราเราสอนเห็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ้โหดอก
โอ้
อืม ค่อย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 
ปานท่องคำเด้พ่อแม่พี่น้องทะนุถนอมอีหลี
ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อย อือหือใช่อืม ทั้งท้องอย่างเด็ดขาด
โอ้ยอันนี้แตกอยู่แล้วล่ะเสื้อน้องนี่
เอ๊ะมันจะออก
พุ่นน่ะ เกิดพาดพิงเกิดอันอยู่ใต้พุ่นน่ะ
อือหือ
ว้าว คุณพี่คือฝีมือแท้
อืม
<laughs> พุ่นนะ
นะ
โอ้
สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุด
ปาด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  อือ
อ
หือื
ม
สุดยอดอีหลี
ครับบอกครับบอกครับบอก
ปาดที่เจ้า
อืม
โอ้ยดอกนี้งามขนาดดอกนี้
อืม
อือหือ
อืม
พูนนะโอ้ย
อือหือ
เหลือง ยอดเลย ดอกเพิ่นมันขาลงนะ
อืม
สุดยอดเลย อืม
โอ้โห
อวบขนาดเนาะ
อือหือ โอ้อันเต็มเต็ม
ยอดเลย ขอภาพสวยๆค่ะโอ้โหเลิศเลิศ
เมื่อกี้เห็นดอกเล็กๆอันเออนี่ไง ได้
น้องจอยว่าเอาเห็ดผึ้งหวานใส่ตะกร้าคุณพี่ดีกว่าแล้วทับเห็ดมันปูแล้วเละหมดเนาะ
จ้ะ
พูดแล้วมัน หาวิธีทางพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หาวิธีทาง พูดนะ
นี่ดอกนี้
อุ้ยเลิศอีหลี
นี่ดอกนึง อ้าว ขึ้นได้ไหมอ้าไม่ได้เละ
เดี๋ยวน้องจอยทำซอส เดี๋ยวน้องจอยทำซอสสปาเกตตี้ให้กินนะ
จ๋า
เห็ดสดๆแล้วน่ะ ไปเขาตะกร้าก่อนปะเทนี่เอ้ยพูดน่ะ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 
คุณอ่ะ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 
สิพากันหนีเห็ดหนีปลาเห็ดแล้ว
ทีนี้จังใดล่ะโอ้โห
ว้าย ปาดขาเรา
คุณอ่ะยางงามเลยคุณอ่ะ
อือหือ
คุณอ่ะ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 
พูดน่ะ
คุณอ่ะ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 
ปาดที่โทษค่ะ เอามากองร่วมกันด้วยคุณพี่ คุณน้องขอ
อืม
อย่ามาตอมกันปะนั่นใส่รุ่นนี่ดูดอกนึงนี่ เอาไป สุดยอดอีหลีดอกเห็ดเฮ้ยจะแม่น
อืม
เราฟีนคักมื้อนี้
สุดสุดยอด
จะแม่นเราเลิศคักหลาย
อืม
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 พุ่นนะ
อืม
โอ้เลือดอีหลีจ้ะ เลือดมากมากมากเขากระตาบัดเท่นี่ <laughs> โอ้ยจะแม่นลอกคักพิษพิษพิษ มาเบิ่งจ้าคุณพี่จ้ามาเบิ่งใส่กันนี่เห็นมันหยังเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่สโน
อุ้ย
เห็นบ่น่ะ
ตัวยังอ่ะ
งูจ้ะ
งูติ
งูจ้ะ ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นว่างูป่าเนาะจ้ะเนาะงูป่าพ่อแม่พี่น้องจ้า
มันมันพิษไหม
ฮะไม่มีพิษจ้ะอีกตัวหนึ่งเอ่อตัวดำๆแล้วหัวเอ่อขาวๆข้างบนหัวน่ะพิษ
เหรอ
ตัวนี้ไม่พิษจ้ะถ้า
ไอตัวด่างๆนั่นก็พิษใช่ไหม
อืม จ้ะปุ่นน่ะถ้าเป็นบ้านเราเขาเอิ้นว่างูป่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าปุ่นเบิ่งไว้เด้อ
อื
เข้าป่าใส่ถุงมือให้มัน
ม
ใส่ถุงมือใส่ถุงรองเท้า
อืม
ใส่รองเท้าบูทให้มันเรียบร้อยใส่ถุงมือให้มันเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จ้ะ
งูนะจ้ะเด้อบ่แม่นของเล่นนะงูจ้างูถึงมันจะมีพิษไม่มีพิษก็ใส่ถุงมือ
ใช่เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
ใส่รองเท้าบูทให้มันเรียบร้อยปลุก เพื่อความปลอดภัยของเฮาเด้อจ้าเด้อเห็นบ่
ปลอดภัยไว้ก่อนเพิ
อืม่
นหาเห็ดนี่
โอ้นะงูจ้างู อืมงูเห็นบ่นี่งู อืม ดอกสองดอก
โอ้โหสวยมาก
พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ สองดอกค่ะ
โอ้โหสวยมาก
อืมงัดค่ะงัด มาเบิ่งดอกพี่
อือฮะ
ตอนนี้ก็จะเลื้อยไปเหมือนงูเห็นเมื่อกี้นั่นแหละ เลื้อยไปโอ้โห ดูพุ่นน่ะ โอ้ย อันนี้ก็คงจะเอาแต่ขาเพิ่นนั่นแหละนี่
มันแก่ใช่ไหม
เอ๊ะล่างเพิ่งเพิ่นเอาได้อยู่จ้ะพุ่นข้างในพุ่นอุ้ยมันดอกเห็ดนั่นน่ะข้างในนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นู่นน่ะ
ทำไมตาดีแท้
เอาน้องจอยมุดเข้าไปสิคุณพี่น้องจอยเลื้อยเข้าไปเหมือนงูสิเดี๋ยวพามุดกันนะจ้ะ
นุ่นนุ่นจะดอกเห็ด
ดอกนี้จนเทา เทาจ้ะ เอาดอกนี้ ดอกอ่อนๆเพิ่นนี่ นี่บ่นี่ นี่จ้ะอันนี้เทา ปล่อยไว้ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
สวยสวยสวย
เห็ดผึ่งหวาน
สวยงามสวยงาม
กับเห็ดมันปูพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ยเลิศอีหลีจ้ะพุ่น
อืม
จะดอกง่ายๆคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark ได้จ้าเด้อเดี๋ยวสิพาลุยตัวอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
พุ่นปู้สุดยอดอีหลี
งามอีหลี
หืม ไปไป
ฮารุตาฮารุตา
ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อพุ่น หลายขนาด
อืม
หืม